แล้วมันก็ไม่มีเราพูดด้วยตรงเนี้ย ตรงนี้ไม่มีเราพูดเลย ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเสียงเลยเนี่ย และไม่มีการรับรู้ใดๆว่ามีเราไปรับรู้ด้วย มันเป็นความรู้ที่ไม่ต้องอาศัยอะไรอะไรเลยอ่ะ คือมันไม่มีเราไปเป็นเจ้าของอะไรอะไรเลยอ่ะ เหมือนกับว่าพอเราเห็นรถที่มันวิ่งผ่านไปผ่านมาหน้าบ้านเราเห็นทุกวันทุกวันตลอดเวลาจนมัน จนมันไม่ได้ถือครองว่านั่นเป็นรถอีกแล้วอ่ะ และมันก็ไม่ถือครองให้ค่าว่ามันเป็นรถอะไรด้วย ไม่ได้ถือครองว่ามีอะไรวิ่งผ่านหน้าบ้านด้วย ไม่ได้ถือครองว่ามีเสียงดังเสียงเบาหรืออะไรเลย มัน มันไม่ให้ค่าว่าเป็นอะไรแล้ว เพราะมันเห็นจนมัน มันพ้นเลยอ่ะ มัน มันรู้แค่ว่า เออ มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นอ่ะ อย่าไปอะไรเลย มันเป็นอย่างนั้นแหละ <laughs> เหมือนกับว่ารถเสียงดังวิ่งผ่านปื้นไปปื้นมา คนคนหนึ่งมานั่งอยู่หน้าบ้านกับเรานะ นั่งคุยกับเรา เขาบอกว่า หูย รถหน้าบ้านทำไมมันเยอะแยะมากมายจัง ไอ้เราก็ ไอ้เราก็ เอ๊ะ มันเยอะแยะมากมายตรงไหน มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น <laughs> เพื่อนอีกคน เพื่อนก็เลยบอกว่า เพื่อนที่อยู่นั่งหน้าบ้านกับ กับเราอะนะ นั่งอยู่หน้าบ้านกับเรา เขาก็บอกว่า โอ้ย รถมันวิ่งเสียงดังมากเลยเนาะ รถเยอะแยะจังเลยวิ่งเสียงดังมากเลย ไอ้เราก็เลยบอก เอ๊ะ มันเสียงดังตรงไหน มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น พวกเราเข้าใจไหม ไอ้เพื่อนก็บอกว่า โอ้ย มันรถสารพัดยี่ห้อเลยเนาะ ทั้งรถปิกอัพ รถเก๋ง รถสิบล้อ รถประจำทาง รถไฟ รถไฟฟ้า รถมอเตอร์ไซค์ โอ้โห มันสารพัดยี่ห้อเลยเนี่ย มันวิ่งไปวิ่งมาเต็มไปหมด ไอ้เราก็เลยบอกว่า ฮะ ทำไมมัน มันมีหลายอย่างขนาดนั้นเลยเหรอ มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น เราไม่เห็นว่ามันเป็นอะไรเลย มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นแหละ คือมันพ้นไปแล้วอ่ะ มันมีความรู้สึกว่ามัน มันเป็นอย่างนั้น มันไม่แยแสกับสิ่งนั้นไปแล้วอ่ะ มันพ้นไปแล้วอ่ะนะ เพื่อนก็บอกโอ้โห มัน มันวุ่นวายนะเนี่ย รถเยอะขนาดนี้มันวุ่นวาย ไอ้เราก็เลยบอกว่า มันไม่ได้วุ่นวาย มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น มันสงบร่มเย็นด้วยซ้ำ มันไม่วุ่นวายเลย <laughs> พวกเราเข้าใจไหม มัน มันเป็นความรู้ที่มันพ้นแล้วอ่ะ ความรู้แบบนี้แหละ ที่พวกเราเข้ามารู้ข้างในนะ เข้ามาประจักษ์แจ้งเต็มหัวใจในธาตุชีวิตของพวกเราให้ได้ รู้ไหมว่าความรู้นี้เป็นความรู้เดียวที่พวกเราไม่เคยหาได้จากที่ใดบนโลกใบนี้ รู้ไหมว่าพออาจารย์ได้ ได้เป็นแบบนี้ อาจารย์ได้ เนี่ย พูดเทปอย่างเงี้ยอธิบายไว้เยอะสี่ห้าร้อยเทปเยอะมากอาจารย์พูดไว้เยอะมาก มีผู้คนได้มาฟังตรงเนี้ยแค่เทปเดียวสองเทปนะ เขาน้ำตาร่วงเขาโพล่งขึ้นมาเขาโล่งเบาสบายเขาหลุดออกมาเลย แต่ความรู้ซึ้งยังไม่ถึงขั้น แบบที่อาจารย์เป็นตลอดเวลานี้นะแต่มันเป็นความรู้ที่แบบมันหลุดออกมาแล้วมันเห็นเลยว่า เราคือธาตุ ชีวิตที่ใส บริสุทธิ์มากๆแล้วมันไม่มีอะไรเลยในนั้นนะ บริสุทธิ์สุดๆแล้วมันรู้เลยว่า ไม่มีอะไรเป็นเราเลย อาจารย์มีผู้ที่มาฟัง เทปอาจารย์นี่แล้วโพล่งเข้าถึงตรงเนี้ยเยอะมาก เข้าถึงความไม่ได้เป็นอะไรเลย มันไม่ได้เก่งมันไม่ได้เป็นพระเจ้ามันไม่ได้เป็นอะไรสักอย่างเลยนะ มันไม่ได้มีอะไรเป็นอะไรคือมันมีแต่ความบริสุทธิ์อยู่ตลอดเลยอ่ะ มันเห็นทุกอย่างเป็นของเขาอยู่อย่างนั้น เห็นมนุษย์บนโลกใบนี้จะทะเลาะโกรธเกลียดทำลายเข็นฆ่าอะไรกันเนี่ย มันเห็นว่าเออเขาก็เป็นของเขาอยู่อย่างนี้แหละ เพราะเขาไม่รู้ไง เขาทะเลาะกันก็เพราะเขาไม่รู้ เขาคิดว่าร่างกายเนี่ยเป็นร่างกายของเขา เนี่ยเหมือนที่พวกเราเข้าใจว่าเนี่ยเป็นร่างกายเราอะ ดูยังไงก็ไม่เห็นเป็นร่างกายด้วยซ้ำ มันเป็นของเขาอยู่อย่างเนี้ยมันเป็นอะไรบางอย่างที่เขาเป็นอย่างเนี้ย เนี่ยพอเข้าถึงตรงนี้แล้วนะ มันจะเห็นทุกอย่างมันเป็นของเขาอยู่อย่างเนี้ย ไอ้ร่างกายเขาก็เป็นของเขาอยู่อย่างเนี้ยเขาแก่ของเขาอยู่อย่างเนี้ยเขาเจ็บไข้ได้ป่วยของเขาอยู่อย่างเนี้ยแล้วเขาก็ตาย เขาเป็นของเขาอยู่อย่างเนี้ย อารมณ์เขาก็เป็นของเขาอยู่อย่างเนี้ย มีอารมณ์พอใจไม่พอใจ ซึ่งจริงๆอารมณ์เหล่านี้มันไม่ใช่อารมณ์นะ มันเป็น ธรรมชาติอย่างหนึ่งที่เขาเป็นของเขาอยู่อย่างเนี้ย แต่พวกเรากลับไปให้ค่าว่ามันเป็นอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ดี มันไม่มีหรอกอารมณ์อารมณ์อะไรที่พวกเราไปถือครองกันเนี่ย พวกเราลองไม่ต้องถือครองมันดูสิ ที่มันมีขึ้นมามันเป็นขึ้นมาเพราะพวกเราไปถือครองอะ พวกเราลองไม่ต้องถือครองดูนะ ไม่ต้องถือครองเสียงนี้ด้วย เห็นให้ได้ว่าไอ้สิ่งนี้มันไม่ใช่เสียงนะ มันเป็นมันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่เขาเป็นของเขาอยู่อย่างเนี้ย มันไม่มีภาษามาบอกว่าเขาเป็นอะไรอะ เห็นให้ได้ว่าไอ้เสียงเนี่ยมันไม่มันไม่ใช่เสียง มันไม่ใช่ อะไรด้วยมันเป็นมันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่เป็นอย่างเนี้ย มโนภาพ ก็เป็นอย่างเนี้ยอารมณ์ก็เป็นอย่างเนี้ยที่รู้อยู่นี่เขาก็เป็นธรรมชาติที่เขาเป็นอย่างเนี้ย เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบเนี้ย ทั้งดินทั้งฟ้าทั้งต้นไม้ทั้งวัตถุทุกอย่างบนโลกใบนี้ เขาเป็นของเขาอยู่อย่างเนี้ย ไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของอะไรอะไร ไม่มีชื่อเสียงเรียงนามว่าเขาเป็นอะไรด้วยซ้ำ สิ่งนั้นมันไม่ได้มีชื่อเรียกว่าต้นต้นมะม่วงนะ ลองมองดูสิ่งนั้นไม่ได้มีชื่อเรียกว่าต้นมะพร้าว ลองมองดูสิ มองทุกอย่างเนี่ยกวาดสายตาจากซ้ายไปขวาดู กวาดสายตาจากขวาไปซ้ายนะ ค่อยๆกวาดสายตาไปช้าๆ ค่อยๆรู้ไปเรื่อยอย่างเงี้ย เราเห็นไหมว่ามันเป็นเพียงอะไรบางอย่าง มันเป็นอะไรบางอย่างแค่นั้นเอง เขาเป็นของเขาอยู่อย่างนั้น พวกเราลองมองดูสิ แล้วพวกเราสังเกตอยู่ข้างในนะ ขณะพวกเราที่มองจากกวาดสายตาจากซ้ายไปขวามองขึ้นไปบนฟ้าก็ได้กวาดสายตาจากขวาไปซ้ายช้าๆกวาดไปเรื่อยรู้ไปเรื่อยอย่างเงี้ย พวกเราสังเกตไหมว่า มันรู้สึกถึงความว่าง ความไม่มีอะไรเลย ความใส บริสุทธิ์ เรารู้สึกถึงความใสบริสุทธิ์ที่ไม่มีอะไรเลยไหม ขณะที่พวกเรากำลังมองไปที่อ่ะมองไปที่บ้านอ่ะมองไปที่กำแพงบ้านก็ได้ ขณะที่เรามองไปที่กำแพงหรือมองไปที่ต้นไม้มองไปที่ เอ่อ โทรศัพท์ ขณะที่เรามองไปเนี่ย มันมีความว่างเปล่า ระหว่างตาเราไปหาสิ่งนั้น ระหว่าง วัตถุนั้นเนี่ยที่เป็นกำแพงที่เป็นโทรศัพท์ที่เป็นต้นไม้เนี่ย ระหว่างนั้นเนี่ยระหว่างวัตถุนั้นจนถึงตาเราเนี่ยมันมีความว่างเปล่าใสๆอยู่ตรงกลางเนี่ย เนี่ยเราเรารู้ว่ามันมีความว่างเปล่าใสๆอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเราคือเนื้อเดียวกันกับไอ้ตรงนี้เลย เราคือธาตุต้นกำเนิด เป็นธาตุตั้งต้นของทุกสรรพสิ่งเลย พวกเราคือเบสคือฐาน พวกเราคือธาตุชีวิต ที่ใส บริสุทธิ์มากแล้วก็ในนี้มันว่างเปล่า ว่างเปล่าจากการปรุงแต่งว่างเปล่าจากเรื่องราวใดๆ ไม่มีเสียงไม่มีภาพไม่มีอารมณ์ไม่มีอาการใดๆไม่มีสิ่งใดๆอาศัยอยู่ในนี้เลย เหมือนความว่างเปล่าใสๆที่อยู่ต่อหน้าเราเนี่ย ความว่างเปล่าใสๆเนี่ยอากาศอาศัยอยู่ อากาศทำอะไรความว่างเปล่าใสๆนี้ไม่ได้นะ เมื่ออากาศเคลื่อนตัวด้วยความแรง เพราะมีความเย็นความร้อนมาเกี่ยวข้องทำให้อากาศเคลื่อนตัวด้วยความเร็วเกิดเป็นลมพายุทอร์นาโดเลย แต่ สิ่งเหล่านี้ พายุทอร์นาโดเนี่ยเขาก็อาศัยอยู่ในความว่างเปล่าใสๆ เข้าใจไหม ในความว่างเปล่าใสๆเขาไม่ได้เป็นอะไรเลย เข้าใจได้ไหม ต้นไม้เขาก็อาศัยอยู่ใน ความว่างเปล่าใสๆต้นไม้จะต้นใหญ่ขึ้นใหญ่โตครอบทุกสรรพสิ่งและต้นไม้ก็แก่ผุพังพังทลายลงไป มันก็ทำอะไรความว่างเปล่าใสๆนี้ไม่ได้ เอาเป็นว่าโลกใบนี้ทั้งใบเลย รวมทั้งร่างกายของสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ก็อาศัยอยู่ในความว่างเปล่าใสๆ ถึงแม้โลกใบนี้จะระเบิดแตกสลาย ความว่างเปล่าใสๆไม่ได้เป็นอะไรเลย เข้าใจได้ไหมตรงนี้ พวกเราคือ ความว่างเปล่าใสๆบริสุทธิ์ที่มีชีวิต พวกเราคือเนื้อเดียวกันกับทั้งจักรวาลเลย ไอ้ความว่างเปล่าใสๆเนี่ยมันมีจักรวาลอาศัยอยู่อะ ดวงดาวน้อยใหญ่ดวงอาทิตย์ทั้งหมดหลุมดำทั้งหมด เศษฝุ่นดวงดาวความมืดความสว่าง อาศัยอยู่ในความว่างเปล่าใสๆนี้หมดเลยอะ เราคือทั้งหมดเลย อาจารย์อยากจะบอกว่าหนึ่งเดียวในทั้งหมดทั้งหมดในหนึ่งเดียว พวกเราทั้งหลายเป็นแบบนี้ พวกเรา ทุกดวง ดวงจิตนะ จริงๆแล้วพวกเราคือจิตนะคือธาตุตัวเนี้ย พวกเราคือจิตคือธาตุใสบริสุทธิ์นี้เป็นธาตุชีวิตนี้ พวกเราทุกคนเป็นเหมือนกันหมดเลย ใครก็ตามที่เข้าถึงตรงนี้และได้แล้วนะ พวกเราจะกลายเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดเลย และเราจะไม่กลับมาเกิดอีกแล้วด้วยนะ ร่างกายนี้จะเป็นร่างกายสุดท้ายที่เราจะมาอาศัย นี่ขอพูดว่ามีเรามาอาศัยนะ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่เคยมีเราเกิดเลยอะ เราไม่เคยเกิดและเราก็ไม่เคยตายเราไม่เคยอาศัยอยู่ในร่างกายนี้เลยเราไม่เคยอาศัยอยู่เราไม่เคยอาศัยเสียงนี้ด้วยซ้ำอะ ไม่เคยอาศัยมโนภาพอารมณ์อาการรู้คือเราไม่เคยเกี่ยวข้องกับอะไรอะไรเลยอะ แต่ทั้งหมดเนี่ยมันมีขึ้นมาเพราะความไม่รู้แค่นั้นเอง ถ้าชีวิตของพวกเราเนี่ยนะ เขาแค่ไม่รู้ไม่รู้จักตัวเองอะ พวกเราไม่รู้เลยว่าพวกเราคือธาตุบริสุทธิ์เนี่ยเข้าใจตรงนี้ได้ไหม แรกเริ่มนะก่อนจะมีทุกอย่างเนี่ยพวกเรากลับย้อนไปถึงจุดแรกเริ่มเลย แรกเริ่มก่อนจะมีจักรวาลก่อนจะมีดวงดาวดวงอาทิตย์หลุมดำก่อนจะมีเศษฝุ่นดวงดาวก่อนจะมีความมืดความสว่างก่อนจะมีทุกอย่างเลยอ่ะพวกเราลองลบทุกอย่างทิ้งให้หมดเลยดูสิ มันจะเหลือธาตุดั้งเดิมคือธาตุใสๆบริสุทธิ์ว่างเปล่า ไม่มีอะไรอะไรเลยไอ้ความว่างเปล่าเนี่ยมันมันหมายถึงความไม่มีอะไรเลยนะ คือในความไม่มีอะไรเลยมันมีแต่ความใสบริสุทธิ์นี้ ตรงนี้เนี่ยมันไม่มีรูปร่าง มันไม่มีชื่อเรียกว่าอะไรจะเรียกมันว่าจักรวาลก็ไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่จักรวาลมันมันคือทั้งหมดเลยอ่ะมัน เราคือทั้งหมดเลยอ่ะนะ แล้วมันไม่มีพื้นที่มันไม่มีกาลเวลาตรงเนี้ย ตรงนี้ไม่มีเวลา เข้าใจไหม ในความใสบริสุทธิ์นี้มันไม่มีเวลา มันไม่มีระยะทาง มันไม่มีพื้นที่ มันไม่มี การอาศัยอยู่ในอะไรอะไรด้วย มันไม่ไปไม่มา มันไม่เกิดไม่ดับ มันไม่เกิดมันไม่ตาย มันไม่มีดีมันไม่มีชั่วมันไม่มีถูกมันไม่มีผิด มันไม่มีจริงมันไม่มีปลอมมันไม่มีภาษามาพูดแบบนี้ มันมีแต่ความเพียวมากบริสุทธิ์มากใสบริสุทธิ์ โอ้โหมันยิ่งใหญ่จริงๆนะ เนี่ยพวกเราพวกเราคือธาตุตัวเนี้ย เมื่อพวกเราตื่นรู้อยู่ข้างในสังเกต สังเกตแค่สังเกตเห็นไอ้เสียงที่มันมันเนี่ยมันกระเพื่อมอยู่เนี่ย ไอ้สิ่งนี้มันไม่ใช่เสียงนะเห็นให้ได้มันเป็นเพียงอะไรบางอย่างที่มัน มันกระเพื่อมอยู่ในความใสๆเนี่ย เหมือนกับดวงดาวอ่ะมันก็อาศัยอยู่ในความใสๆเนี่ย เข้าใจไหม ดวงดาวจะเคลื่อนตัวหมุนตัวรอบดวงอาทิตย์แบบใดมันก็อาศัยอยู่ในความใสๆอ่ะ ในความใสๆนี่มันไม่มีสิ่งเหล่านี้เลยอ่ะ เข้าใจไหม ถ้าจะให้พูดอีกอย่างหนึ่งคือ สังเกตอยู่ข้างในนะ ไอ้เสียงเนี่ยมันเป็นเพียงอะไรบางอย่างแค่นั้นเองเป็นเพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ เขาไม่ได้เป็นอะไรเลยอ่ะ เขาไม่มีชื่อเรียกว่าเสียงด้วยซ้ำเนี่ย มันไม่มีใครกำลังพูดนะ มันไม่มีเลย มันไม่มีร่างกายใดๆอยู่ตรงนี้เลย มันไม่มีคำว่ามนุษย์อยู่ตรงนี้เลยมันไม่มีสัตว์ มันไม่มีบุคคลมันไม่มีตัวมันไม่มีตนมันไม่มีเรามันไม่มีเขา มันไม่มีเสียงมันไม่มีภาพ มันไม่มีอารมณ์มันไม่มีอาการรู้ใดๆอยู่ตรงนี้เลย เนี่ยมันเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงอะไรบางอย่างแค่นั้นเองเป็นเป็นธรรมชาติที่เขาเป็นของเขาอยู่อย่างเนี้ย มันเห็นว่าที่รู้อยู่เนี่ยเป็นธรรมชาติที่เขารู้ของเขาอยู่อย่างเนี้ย มันเห็น มันเห็นทุกสรรพสิ่งเลย ว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรเลยอ่ะ เขาเป็นของเขาอยู่อย่างนั้น คือไม่มีภาษาพูดมาบอกว่าเขาเป็นของเขาอยู่อย่างนั้นด้วยอ่ะ เข้าใจได้ไหมพวกเรา ความรู้แบบนี้แหละเป็นความรู้ที่พวกเราไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน พวกเราจง กระจายจงแชร์เทปอาจารย์ออกไปให้ทุกคนบนโลกใบนี้ได้ฟังนะเปิดให้เด็กทุกคนได้ฟังแล้วเด็กทุกคนและพวกเราทุกคนฟังทุกวันฟังบ่อยๆยิ่งฟังยิ่งเข้าใจยิ่งฟังยิ่งเข้าใจฟังทุกวันตั้งแต่ตื่นยันหลับฟังบ่อยๆจนเสียงอาจารย์ดังอยู่ข้างในจนพวกเรารู้สึกว่ามันเบามันโล่งยิ่งฟังยิ่งเบายิ่งโล่งยิ่งโล่งยิ่งโล่งไปเลยจนสุดท้ายพวกเรารู้ว่าพวกเราหลุดออกมาจาก จากร่างกายเนี่ยหลุดออกมาจากไอ้เสียงเนี่ย มโนภาพอารมณ์อาการรู้เนี่ยเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันมันไม่ใช่เราเลยมันเป็นอาการของธรรมชาติเฉยๆหลุดออกมาจากตรงนี้ให้ได้นะ โดยการที่พวกเราแค่เห็นอาการเหล่านี้ เหมือนกับพวกเรามองดูโลกใบนี้ มองดูมันเป็นครั้งสุดท้าย มองดูแล้วเหมือนกับว่า เขาเป็นของเขาอยู่อย่างนี้โลกใบนี้ เหมือนกับว่าเราลอง ลอง ลอยขึ้นมาอยู่อยู่บนท้องฟ้า แล้วมองลงไปบนพื้นดิน เราจะเห็นคนเป็นตัวเล็กๆสรรพสัตว์เห็นคน กำลังทำอะไรกันก็ไม่รู้ยัวเยียยัวเยียเต็มไปหมดเลยเห็นเขาเป็นของเขาอยู่อย่างเนี้ย พวกเราลองมองจากท้องฟ้าลงมาบนโลกใบนี้มองไปเรื่อยนะมองไปเรื่อย มันจะเห็นเหมือนคนพวกนี้เป็นเพียงอะไรบางอย่างที่เขาเป็นของเขาอยู่อย่างเนี้ยมองดูโลกใบนี้เขาก็เป็นของเขาอยู่อย่างเนี้ยเราลองมองจากจักรวาลมองมาที่โลกใบนี้ มองจากในอวกาศมองมาที่โลกใบนี้มันจะเห็นโลกใบนี้มันเป็นของมันอยู่เงี้ยมันหมุนรอบดวงอาทิตย์ของมันอยู่เงี้ย โลกใบนี้มันหมุนรอบดวงอาทิตย์ของมันอยู่เงี้ย ถอยออกมาอีกถอยออกมา เราจะเห็น เราจะเห็นสุริยะจักรวาลเนี่ย ที่มันมีเต็มไปหมดเลยในกาแล็กซี่เนี่ย แล้วมันก็หมุนเคลื่อนตัวรอบแกนกลางคือรอบหลุมดำที่มันอยู่แกนกลางกาแล็กซี่เนี่ย เรามองลองลองมองดูเรื่อยๆนะมันจะเห็นว่า มันก็เป็นของมันอยู่อย่างเนี้ย ทีนี้เราถอยออกมาไกลๆเลยถอยออกมาถอยออกมา เราจะเห็นกาแล็กซี่เนี่ยมันเต็มไปหมดเลยในในท้องจักรวาลน่ะ เราจะเห็นว่าจักรวาลเนี่ย มันก็เป็น อะไรบางอย่างที่มันระยิบระยับ เต็มไปหมดของมันอยู่อย่างเนี้ย และจักรวาลเนี่ยมันก็หมุนรอบตัวมันอีกด้วยนะ ไอ้จักรวาลเนี่ยมันเคลื่อนตัวหมุนรอบตัวมันเองอะ ลองมองดูสิ พวกเราจะเห็นว่ามันเป็นของมันอยู่อย่างเนี้ย พอพวกเราถอยออกมาไกลๆแล้วถอยออกมาอีกถอยออกมาเราจะเห็นจักรวาลแบบนี้เต็มไปหมดเลย และจักรวาลทั้งหลายเหล่านี้มันก็เป็นของมันอยู่อย่างเนี้ย คือมันไม่มีอะไรเลยเป็นเราอะ เนี่ยเราทีนี้พวกเราลองมองดูตรงนี้ พวกเราลองรู้อยู่ข้างในนะ หลับตาก็ได้หรือลืมตาได้หมดนะ เราลองสังเกตอยู่ข้างใน สังเกตความรู้สึกอยู่ข้างในเนี่ย เนี่ยมันก็รู้ของมันอยู่เงี้ย มันรู้ว่ามันมีชีวิตอยู่ แต่ในความมีชีวิตนี้ มันไม่มีเรื่องราวไม่มีอะไรเลยอะ ถ้าพวกเราลองสังเกตดูไอ้เสียงที่มันพูดอยู่ข้างในใจเราเนี่ย ที่มันคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นมันคิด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 อย่างลองมองดูสิ เราลองสังเกตมองดูมันเฉยๆเหมือนกับว่า ให้เข้าใจลงไปเลยนะว่ามันไม่ใช่เรานะลองมองดูมันพูดสิ มันก็คิด โอ้เดี๋ยว ต้องไป ขับรถให้เจ้านายละ เดี๋ยวต้องทำกับข้าวให้ครอบครัวกินเดี๋ยวเย็นนี้เราจะไป พาครอบครัวไปกินอาหารที่ ร้านข้างบ้าน เดี๋ยวพาพ่อแม่มานั่ง เล่นที่บ้านเรานี่แหละ เอาหลานมาด้วย โอ้มาอยู่ด้วยกันในบ้านคงจะมีความสุขดี โอ้ยพรุ่งนี้ เราประชุมกันดีกว่าคุยกับเจ้านายกับลูกน้องประชุมกันแก้ปัญหางานดีกว่า เอ๊ะเดี๋ยวต้องไปจ่ายตลาด ไปซื้อของจากตลาดมาไว้ ไว้ใช้ตอนช่วงปีใหม่นี้ต้องซื้อมาเยอะๆเลยเดี๋ยวมีญาติพี่น้องมารวมตัวกัน เนี่ยเห็นเสียงที่มันพูดแบบนี้เห็นภาพที่ปรากฏไหม พวกเราพวกเราแค่รู้เบาๆสบายแค่รู้เบาๆนะ แค่รู้เบาๆว่าไอ้เสียงที่พูดอยู่เนี่ยเป็นใครเนี่ย มันพูดนู่นพูดนี่อยู่เนี่ย มโนภาพก็ปรากฏด้วยมันเป็นใครเนี่ย ไอ้ภาพและเสียงที่ปรากฏอยู่เนี่ยเป็นใคร สังเกตดูดิ มันพูดของมันเอง มันนึกของมันเอง แล้วมันก็มีอารมณ์พอใจไม่พอใจของมันเอง พวกเราแค่สังเกตเบาๆสบายๆตั้งแต่ตื่นยันหลับเลยนะทุกขณะตอนไหนก็ได้นะ ตั้งแต่ตื่นยันหลับเราแค่สังเกตเบาๆอยู่ข้างในอ่ะ สังเกตรู้อยู่ข้างในเนี่ยว่าเฮ้ยเสียงนี่มันพูดของมันเอง มันพูดนู่นพูดนี่มันพูดตลอดเลยพูดเที่ยงแล้วเดี๋ยวเราต้องรีบเดี๋ยวเราต้องรีบไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรารีบเลยเราก็รีบกินรีบกินรู้สึกรู้สึกเราสังเกตดูสิความรู้สึกมันรู้สึกของมันเองพอเอาอาหารก๋วยเตี๋ยวเข้าปากปุ๊บมันเคี้ยวมันเคี้ยวมันอร่อยของมันเอง เฮ้ยมันอร่อยมันรับรู้เองนะ มันรับรู้รสชาติเปรี้ยวหวานมันเค็มเอง เฮ้ยมันได้ยินเสียงของมันเอง เฮ้ยมันเห็นของมันเอง มันคิดนู่นคิดนี่ของมันเอง แล้วมันก็มีภาพด้วยมันก็มีอารมณ์พอใจอารมณ์ไม่พอใจอารมณ์เฉยๆของมันเอง เราลองเราลองสังเกตเบาๆอยู่ข้างในอะ แค่สังเกตเบาๆสังเกตถึงอาการเหล่านี้ เราจะเห็นว่ามันคิดนู่นคิดนี่ของมันตลอดตั้งแต่ตื่นยันหลับทุกขณะเลยทุกเวลาเลยมันจะคิดของมันอยู่ตลอดมันจะให้ค่าว่าเดี๋ยวเราต้องรีบเราต้องไปทำงานเราต้องนี้ ดูดีๆเราจะเห็นว่ามันไม่มีเราหรอก มันมีแต่ไอ้เสียงนี่มันพูด ไอ้อาการรับรู้มันก็รู้สึกรู้สึกรู้สึกรับรู้ไปเรื่อยมันรู้ทางตาทางหูเนี่ยมันได้ยินเสียงของมันเองมันได้กลิ่นของมันเองมันรู้รสชาติของมันเองมันมองเห็นของมันเองไอ้เสียงก็ให้ค่าก็พากให้ค่าให้ความหมายของมันเองมโนภาพก็ปรากฏตามเองอารมณ์ก็ปรากฏตามเอง อาการทั้งหลายเหล่านี้มันทำงานของมันเองหมดเลยเราแค่สังเกตเบาๆสบายอยู่ตลอดเวลาแค่สังเกตอยู่ข้างในนะ ทำงานไปด้วยกำลังโอ๊ยทะเลาะกับเจ้านายลูกน้องกำลังคุยเรื่องงานกันอยู่คุยกับเพื่อนบ้านกำลังคุยกันไปกันมาเฮ้ยเป็นยังไงบ้างวันนี้โอ้โหอากาศหนาวมากเลยว่ายังไงบ้าง โอ้ยมันหนาวจริงนะเนี่ยปวดกระดูกไปหมดแล้วเนี่ยมันเย็นวันนี้มันเย็นผิดปกติลมก็แรงมากเลย เออทำยังไงดีเนี่ย ขณะที่เราคุยกับเขาอยู่เนี่ย เราจะเห็นว่าเฮ้ย เสียงที่พูดเนี่ยมันมันพูดของมันเองเนี่ย เนี่ยมันพูดของมันเองมันได้ยินของมันเอง สังเกตเบาๆอยู่ข้างในนะ เราจะเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นของมันอยู่อย่างเนี้ย ธรรมชาติเหล่านี้มันเป็น มันเป็นเครื่องมือที่จิตอันเป็นธาตุชีวิตของเรามาอาศัยช่วงสมัยแรกเริ่ม คือแรกเริ่มเลยเนี่ยช่วงที่มีดวงดาวเศษฝุ่นระเบิดมีพลังงานระเบิดขึ้นมาจากความใสๆแรกเริ่มนะเรียกว่าบิ๊กแบงอะนะ มีความมีเนื้อธาตุใสๆเป็นธาตุตั้งต้นเนี่ยมันเกิดการระเบิดขึ้นมาจากเนื้อธาตุ มันมันระเบิดขึ้นมาเป็นพลังงานระเบิดออกมาก่อนแล้วมันก่อตัว ทำให้เกิดเป็นเศษฝุ่นเล็กๆขึ้นมาแล้วเศษฝุ่นเล็กๆเหล่านี้ก็ก่อตัวกันกลายเป็นดวงดาว กลายเป็นดวงอาทิตย์ใช้เวลาระยะเวลาเนิ่นนานก่อนจะมันจะรวมตัวกันได้เป็นก้อนดวงดวงดาวดวงอาทิตย์ขึ้นมาได้ ทีนี้ล่ะ ธาตุชีวิตเราก็แตกออกมาจากตรงนั้นแหละมันแตกออกมาแล้วมัน ก็เริ่มเรียนรู้เพราะพวกเราไม่รู้เลยว่าพวกเราคืออะไรเราคือธาตุบริสุทธิ์ที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นธาตุบริสุทธิ์ <coughs> และไม่รู้สิ่งที่ปรากฏมากระทบนี้ด้วย เหมือนกับตอนที่เราเกิดมาจากท้องแม่ใหม่ๆ เรานึกภาพตอนที่เราเกิดมาใหม่ๆสิเราลืมตามอง เรามองแบบเรารู้ทุกเรารู้แบบรู้ไม่มีภาษา แล้วมันรู้ของมันเองอ่ะมันรู้ แต่ไม่มีเรื่องราวอ่ะ มันลืมตามันรู้อย่างเงี้ยมีเสียงมากระทบมันก็รู้อย่างเงี้ย แต่มันไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะ นึกถึงภาพตอนที่เราเกิดมาใหม่ๆสิ มันเป็นอย่างนี้เลยคือมันไม่รู้อะไรเลยธาตุบริสุทธิ์เราเขาไม่รู้อะไรเลยนะ พวกเขาไม่มีอะไรเลยตรงนี้มันบริสุทธิ์มาก เขาไม่มีเครื่องมือใดๆการที่เขาจะเรียนรู้คือการที่พวกเราจะเรียนรู้สิ่งใดๆได้เนี่ยเราต้องอาศัยร่างกาย ณจุดแรกเริ่มนั้นน่ะธาตุชีวิตเราไปอาศัย วัตถุธาตุในดวงดาวดวงหนึ่ง และดวงดาวนั้นก็เริ่ม และวัตถุธาตุนั้นเริ่มมีชีวิตขึ้นมาเป็นสัตว์เซลล์เดียวสองเซลล์สามเซลล์นั่นแหละคือธาตุชีวิตเราไปอาศัย พออาศัยวัตถุชิ้นนั้นปุ๊บมันเริ่มมีชีวิตขึ้นมาเริ่มขยายเผ่าพันธุ์เกาะตัวรวมตัวกินกันและกันกินกันและกัน เราถูกเขากินเราก็โกรธเกลียดเขาเขากินเราเราก็เราก็ดีใจมีความสุขเราได้กินเขาไงเรากินทุกอย่างทรัพยากรเรากินเพื่อเลี้ยงร่างกายของเรา ที่นี้มันเกิดการกินกันและกันโกรธเกลียดกันเหนี่ยวนำกลายเป็นมาเกิดเกี่ยวกันทะเลาะเบาะแว้ง เนี่ยพวกเรามาเกี่ยวข้องกันเนี่ยเพราะพวกเราเคยโกรธเคยเกลียดเคยรักเคยพอใจไม่พอใจกันเป็นมวลพลังงานที่ธาตุชีวิตเราสร้างขึ้นมาทั้งสิ้นเพื่อเหนี่ยวนำเกาะเกี่ยวกัน แล้วได้มาเจอกันยันทุกวันนี้ แล้วเราก็ยึดถือกันและกัน เชื่อว่าพวกเราเป็นร่างกายนี้ เคยพวกเราเชื่อกันเอาเองนะ ว่าพวกเราเป็นมนุษย์รู้ไหมพวกเราไม่ใช่มนุษย์ พวกเราคือธาตุใสบริสุทธิ์ที่มาเรียนรู้เฉยๆ เรามาอาศัยภาชนะนี้เหมือนตอนที่เราเกิดมาใหม่ๆเราลืมตาเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร เสียงมากระทบก็ไม่รู้เหมือนกัน พอเอานมมายัดเข้าปากเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรเราก็ดูดดูดดูด เราก็เริ่มรู้สึกเริ่มปรุงเป็นอาการขึ้นมาว่าพอใจ เราเริ่มพอใจเราเริ่มไม่พอใจกับการไม่ได้กินพอใจกับการกิน เราไม่รู้ว่าเรามันสิ่งนี้เรียกว่ากินเราไม่รู้นะและเราไม่รู้ด้วยว่าเราเป็นมนุษย์เราไม่รู้เลยว่าสิ่งนั้นคือใครคืออะไร เรามารู้ทีหลังเพราะได้ยินได้ฟังได้เห็นบ่อยๆเราเริ่มจำภาพจำกลิ่นจำรสจำเสียงจำทุกอย่างได้หมดเริ่ม เปล่งเสียงพูดเริ่มจำว่าอ๋อการเปล่งแบบนี้มันใช้แทนอย่างนี้ได้เริ่มพอใจเริ่มไม่พอใจ เราเริ่มมีเสียงอาศัยเสียงนี้อาศัยมโนภาพอาศัยอารมณ์อาศัยอาการรับรู้ เริ่มอาศัยเครื่องมือเหล่านี้ เริ่มอาศัยร่างกายนี้ เราเริ่มยึดถือว่าเป็นเราจริงๆเราผ่าน เราได้เกิดเป็นสัตว์น้ำมาไม่รู้กี่ ชนิดแล้วเกิดเป็นสัตว์บกเกิดเป็นสัตว์ปีกเกิดเป็นมนุษย์ เราเกิดเป็นสิ่งเหล่านี้เกิดตายเกิดตายเกิดตายเราเกิดมาเพื่อมากินกินหาอยู่หากินคิดจำโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทแล้วก็กินกันและกันแล้วก็นอนแล้วก็ตื่นมาหาอยู่หากินโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทแล้วก็กินแล้วก็นอนตื่นขึ้นมากินกินแล้วก็นอนตื่นขึ้นมาหาอยู่หากินตื่นขึ้นมาคือมันมีแต่ความดิ้นรนเพื่อจะหากินแล้วก็นอนตายแล้วตื่นขึ้นมา เกิดขึ้นมาแล้วก็กินแล้วก็นอนแล้วก็ตายสุดท้ายคือ เราเกิดมาเพื่อแก่เพื่อเจ็บเพื่อตายเกิดมาเพื่อมาแก่มาเจ็บมาตายบางทีเราเกิดเป็นสัตว์ที่มีอายุขัยแค่ห้า ห้าวัน เรารีบเกิดมารีบกินรีบกินรีบขยายรีบขยายเผ่าพันธุ์รีบตายเกิดมาเพื่อรีบกินรีบโตรีบนอนรีบตื่นขึ้นมากินแล้วก็โต แก่เจ็บแล้วก็ตายเกิดมาเป็นอย่างเงี้ยเกิดมาอยู่ใน ในกรงขังแห่งร่างกายต่างๆอ่ะ จริงๆแล้วเราต้องการเรียนรู้ตัวเราแต่ไม่เคยมีใครสอน จนตอนนี้ จนยุคที่พวกเราได้เกิดมาเจอผู้ที่มีความรู้เรื่องข้างใน เรื่องธาตุชีวิตที่เขาได้แจ้งแล้ว เขาเต็มหัวใจแล้ว ได้มาประกาศความจริงนี้เป็นวิชาความรู้เดียวที่พวกเราไม่เคยรู้จากที่ใด เราเรียนรู้ทุกอย่างบนโลกใบนี้มีวิชามากมายได้ด็อกเตอร์มาแปดล้านใบก็ตามนะ ได้รวยได้จนได้อะไรก็ช่างนะ สุดท้ายความรู้ทั้งหลายเหล่านี้ สิ่งที่เราบอกว่าเรารวยเราเป็นมหาเศรษฐีเรามีความสุขเรายิ่งใหญ่เรามีอำนาจบารมีมาก จะเลิศแค่ไหนมันก็ตาย เพราะอะไรมันไม่ใช่ของของใคร เราคิดเอาเอง เราให้ค่ากันเอาเอง คือเราเราไม่รู้เลยว่าเราคืออะไรอ่ะ เรามาปรุงแต่งยึดถือกันเอาเองว่าเราเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นอ่ะ แล้วเราสุดท้ายเราได้อะไรจากการที่เราได้เรียนรู้ ตาย แล้วก็เกิดมาเริ่มต้นใหม่ เรียนรู้ใหม่แล้วก็ตาย เกิดมาเริ่มต้นใหม่ เรียนรู้ใหม่แล้วก็ตาย อยู่อย่างเงี้ย จนตอนนี้เราได้มารู้ความจริงนี้ พวกเราจำไว้นะ มันไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของของเราสักอย่าง เราแค่มาเรียนรู้ว่าเราคืออะไร อาจารย์ได้อธิบายชัดแล้ว การที่จะเราจะได้กลับคืนสู่ธาตุบริสุทธิ์ เมื่อกลับคืนถึงธาตุบริสุทธิ์นี้ได้ หลุดออกจากความเป็นเราได้หมดเลยนะ หลุดได้เมื่อไหร่ เราจะประจักษ์ว่าเราคือธาตุใสบริสุทธิ์มาก ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรอะไรเลยบนโลกใบนี้ แล้วเราจะรู้เลยว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะมาอาศัยภาชนะร่างกายนี้ เราจะไม่กลับมาเกิดอีกแล้วนะ มันเห็นเต็มหัวใจว่าเราไม่เกิดแล้ว และมันเป็นอย่างนี้ตลอดด้วยตอนเนี้ย มันเป็นตลอดเลย ได้แต่สงสารพวกเราว่าเข้าใจตรงนี้ให้ได้นะ นี่จะเป็นการพูดครั้งสุดท้าย นี่จะเป็นร่างกายที่จะใช้ครั้งสุดท้าย นี่จะเป็นเสียงครั้งสุดท้าย นี่จะเป็นมโนภาพอารมณ์อาการรู้ เราจะอาศัยสิ่งเหล่านี้เป็นครั้งสุดท้าย
ธรรมะเพื่อการตื่นรู้ พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ แอดปัญญาเก้า